ณโรงเรียนแห่งหนึ่ง เราจะต้องให้เกรดนะครับ อะไรที่มาด้านหลังเลข 10คำตอบก็คือ เครื่องหมายคำถามยังไงล่ะ โอ้โห ตอบถูกต้องนะครับ เอาไปเลยเกรด A บวกปึ้ม โอ้โห <laughs> เย้ เรียบร้อย ผ่านครับผมเลเวลที่ 1 โอเคนะครับ ในตอนนี้นี่เราก็อยู่กับเกม Hyper Jobs ไม่มีงานไหนเลยที่สบายนะครับ แม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้เห็นอาชีพต่างๆนะครับทำงานนู้นงานนี้เยอะแยะเต็มไปหมด แต่บอกเลยว่าแต่ละอาชีพนี่ก็จะมีความยากง่ายเป็นของตัวเองนะครับ ฟังดูก็น่าสนใจกันเลยทีเดียว ก่อนจะไปรับชมนะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับผม แล้วก็กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกิ้งกิ้งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับการทำงานในวันนี้ พร้อมหรือยังเอ่ย มา ถ้าพร้อมแล้วก็ดูด่านต่อไปกันเถอะ เฮ้อนี่คืออะไรเอ่ย เราต้องเอาประตูนะครับ เชื่อมต่อกัน มาช่วยเจ้าเป็ด เออหือเรียบร้อย นี่ก็คืองานอะไรก็ไม่รู้ มาด่านต่อไป เอาละตอนนี้นะครับ เราจะต้องกดค้างปั๊บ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 บรรจุ โอ้โหผลไม้ให้อยู่ในเกตครับผมโอ้เรียบร้อย มีล่วงลงพื้นด้วยนะ แม่แบบนี้นี่ใช้ได้งั้นเหรอเอาละงานต่อไปเปรตให้อยู่ในเกตครับผม โอ้โห ปั่นน้ำผลไม้ปั๊บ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  ถ้าขึ้นไปเยอะนี่ เดี๋ยวมันจะขม เอาละ400นะครับ มาได้เวลาการสแกน มีอาวุธหรือเปล่าเอ่ยปึ๊บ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  เฮ้ย มีปืนด้านบน กระโดดชาร์จตัว <laughs> หลากหลายอาชีพดีเหลือเกิน ไหนดูสิคราวนี้ก็เป็นบอดี้การ์ดครับผม ไป อย่ามา คุ้มครองนะครับ คุ้มครองเอ้ย อย่าเข้าถึงตัว โอ้โห หมุนตัว <laughs> สุดยอดเลเวล6มา ผ่านไปแล้วครับตอนนี้ นี่ก็คืออะไรเอ่ย กดค้างนะครับ ปั๊บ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 บรรจุ อ๋อ รู้แล้ว บรรจุอันนี้ กันกระแทกนะครับ โอ้โห ต่อไปก็ช่วยทำความสะอาด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห <laughs> ทำความสะอาดบ้าอะไรวะเนี่ย ใช้นิ้ว ปั๊บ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 ถูให้สะอาดแบบนี้ไปเลยปลืดปลืดปลืดเป็นไง อุ้ย ฟองน้ำหรือว่าถุงมืออะไรก็ไม่ใส่ แย่เหลือเกิน ปกป้องเจ้าแกะนะครับ นี่ แบบนี้ ฟึบ ล้อมรั้วได้หรือเปล่าเอ่ย สุดยอด เป็นคนเลี้ยงแกะ หลากหลายอาชีพนะครับ อย่างที่บอกอุ๊ย ต้องให้เกรดกันอีกแล้ว ไหนดูสิคราวนี้ดิ เหตุผลหลักของการหย่าร้างนี่คืออะไร คำตอบก็คือ การแต่งงานยังไงล่ะ พูดมีเหตุผล ถ้าไม่แต่งงานนี่ก็ไม่เกิดการหย่าร้าง เอาไปเลย A บวก โอ้โห สุดยอด เอ้ย ให้เกรดแบบว่าง่ายๆนะครับ โอ้โห ประตูคราวนี้ มา เปิดแบบนี้ก่อน แล้วก็มาเชื่อมตรงนี้เฮ้ย ได้อยู่ เจ้าเป็ดรอดชีวิต เก็บเงินไปทำอะไรเอ่ย อันนี้ไม่แน่ใจอุ้ย เราจะต้องมาเอาขยะออกนะครับ จากสายพาน เป็นแบบว่าหน่วยคัดกรอง โอ้โห ปกป้องอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ยา โอ้โห หมุนตัวโอ้โหเยอะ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 เรียบร้อยมาอีกแล้วนี่แน่ ต้องผ่านข้ามไปก่อนโอ้โหโดนต่อยไป2หมัดเฮ้ยปกป้องประธานาธิบดีนะครับอันไหนที่ผิดน่าจะเป็นอันนี้ ถูกหรือยังเอ่ยอันนี้ด้วย จัดให้ตรงเป๊ะนะครับอ๋อหอยช่วยทำความสะอาดมาปึ๊ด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 เจ้าเป็ดโอ้โหเลอะคราบอะไรวะเนี่ยสกระปรกดีเหลือเกินเป็ดของจริงนี่หว่านึกว่าเป็ดของเล่นเอาละต่อไปก็อะไรที่ผิดพลาดในนี้แบบนี้ครับผมจัดเรียง เพื่อการหยิบใช้ให้สะดวกมากขึ้นถ้าแบบนี้นี่มานี่ก่อนแล้วก็มาตรงนี้ครับผมไปแล้วเจ้าเป็ดน้อยมาช่วยเจ้าเป็ดหลายครั้งเหลือเกินปั๊บปั๊บปั๊บเก็บเงินโอ้โห คราวนี้นี่มี2คันอึ๊บอึ๊บนี่อยู่ในเกตครับผมมาเทให้หมด เรียบร้อยโอ้โหกระจายขนส่งแบบว่าน้ำหนักตรงเป๊ะโอ้โห ล้อมรั้วอีกแล้วมาแบบนี้ครับผมปั๊บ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 ปลอดภัยแน่นอนดูสิเฮ้ยเข้าไปได้อยากจะกินแกะเหลือเกินเอาละเราต้องเอาขยะออกนะครับ UFO นี่มาได้ไงอุ้ยมั่วมั่วอุ้ยอุ้ยมาเยอะ <laughs> แม่มาหลายลำซะด้วยมีเงิน 2,000 แล้วครับผมอุ้ยคราวนี้นี่เชื่อมต่อแบบนี้โอ้โหประตูที่เปิดจากด้านบนเฮ้ยเฮ้ยคราวนี้นี่ท่าทางจะยากครับผม มาสิวะ มาจากทางไหนก็ได้หมุนตัวโปะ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 นี่สุดยอดบอดี้การ์ดเฮ้ยอ้อยโดนต่อย <laughs> ทำงานภาษาบ้าอะไรวะเนี่ยปล่อยให้โดนต่อยหน้าเอาละ 2,200 ถึงเวลาล้อมรั้วกันอีกแล้วปึ๊บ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 นี่โอ้โหมาไม่ได้แน่นอนเฮ้ยอยากจะกินโอ้ยแม่ใกล้เหลือเกินโอ้โห ล้างอ่างนะครับปั๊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 บถูไปเรื่อยๆสะอาดแน่นอนเดี๋ยวผมโอ้โหยอดเยี่ยมนิ้ววิเศษถูอะไรก็สะอาด2,400 อุ้ยเราจะต้องลงจอดนะครับปึ๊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 บแล้วก็ดันใช่หรือเปล่าเอ่ยเดี๋ยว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 ก่อนใจเย็นเราจะต้องลงจอดกันให้ได้แบบนี้โอ้ยดูครับผมแม่ค่อยๆลดแรงนะครับปึ๊บโอ้ยโคตรเสียวแม่อยู่ๆได้เป็นนักบินเฉยเอาละคราวนี้นี่โอ้เราจะต้องมาแบบนี้ก่อนเปิดประตูแล้วก็ลงด้านล่างเริ่มจะซับซ้อนมากขึ้นจะว่าไปนี่มันงานอะไรวะเนี่ยช่วยเหลืองั้นเหรอเฮ้ยคราวนี้ต้องบินเปิด engine ปื๊ดปื๊ดปื๊ดแล้วก็พร้อมบินหรือยังเอ่ยมากดลงปึ๊บนี่ทะยานสู่ฟากฟ้าตอนนี้ก็ให้ความเร็วนะครับ500ไมล์ต่อชั่วโมง ยอดเยี่ยมโอ้โหเป็นเกมที่งงเหลือเกินเฮ้ยอย่าพึ่งโอ้โหเริ่มมาต่อยเลยแม่ปกป้องไม่ค่อยได้หมุนตัวปั๊บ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 โอ้โหรู้สึกว่าเริ่มจะปกป้องยากขึ้นแม่มาหลายทางเหลือเกินเฮ้ยมีบิ๊กบอสด้วย เรียบร้อยก่อนจบ เหนื่อยเหลือเกิน เอ๊ข่าวดีดิเฮ้ยเอาเจ้าโจรมานี่แล้วก็หล่นครับผมโอ้ยเจอกับดักต่อไปก็เปิดมาทางนี้มาแล้วก็มาแบบนี้ครับผมโอ้โห ซับซ้อนมากกว่าเดิมเริ่มจะยากขึ้นนะครับแม่เก็บเงินได้ 2,900 ข่าวนี้นี่ล้อมรั้วแกะแบบนี้นะครับปั๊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 บ เข้าไม่ได้ครับผมโอ้โหทำไมไม่ยืนแบบว่าชิดๆกันวะเนี่ยล้อมยากจริงๆเฮ้ยคราวนี้นี่เป็นซิงค์แบบนี้โอ้โหคาบโคตรเยอะคาบโคตรเยอะโคตรแยะปั๊บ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  เรียบร้อยเก็บตั้ง 3,100 ครับผมมาให้เกรดนักเรียนกันอีกแล้วนโปเลียนตายในการต่อสู้ครั้งไหนคำตอบก็คือครั้งสุดท้ายของเขาเอ้ยพูดถูกเอาไปเลย A บวก <laughs> เย่อีกแล้วโอ้โห คำตอบโคตรเกลียนเอาละคราวนี้ปึ๊บเชื่อมต่อไปเลยเพื่อน เรียบร้อยจากนั้นก็เชื่อมแบบนี้ไปเลยเฮ้ยอุ้ยเกือบจะแบบว่าทะลุออกนอกหน้าจอสุดยอดเลเวล33โอ้โหใจเย็นเอ้ยคราวนี้นี่อยู่ในห้องแบบนี้ห้องที่เป็นห้องทำงานของโอ้โหอุ้ย <laughs> แม่หมุนตัวโอ้โห หมาโคตรเยอะเดี๋ยวก่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมไม่จ้างเพิ่มวะเนี่ยคนเดียวนี่แทบไม่พอเอาละเรามาคัดแยกขยะกันเถอะ ทิชชู่นี่มายังไงวะเนี่ยมาเป็นม้วนเลยนะโอ้โหโอ้โหยังไม่เจอเจอแล้วชิ้นสุดท้ายกลับไปที่บ้านก่อนนะครับตอนนี้นี่มันมีการอัปเกรดอะไรด้วยเหรอดูเหมือนว่าจะเป็นพวก skin นะครับแล้วก็มีพวกสัตว์เลี้ยง item ก็มีกีตาร์มาก่อนนะผมสัตว์เลี้ยงก็ขอเป็นเสือไปเลยเฮ้ย เดินแบบนี้ <laughs> แต่งชุดแบบไหนกันดี ขอเป็นนี่ครับผมโอ้โห โคตรจะเท่แม่สมกับเป็นบอดี้การ์ดตอนนี้ก็ยังไงต่อดีอยากจะไปเริ่มทำงานเฮ้ยกดตรงไหนวะเนี่ยโอเคนะครับผมตอนนี้นี่เราจะทำการล้อมรั้วเจ้าหมาตัวนี้มาออกไปกัดไม่ได้แน่นอนเฮ้ยสุดยอดครับผม <laughs> แม่ปล่อยแกะอยู่ด้านนอกเอาละเก็บเงิน 1,300 โอ้โหถ้าแบบนี้นี่ง่ายดายแน่นอนมาประกบเฮ้ยเฮ้ยอย่ากระตุกนี่ครับผมเดินแบบทุกทางอุ้ยถ้าผิดทางนี่หล่นใส่หัวแตกเอาละ 1,400 คราวนี้ก็เป็นการทำความสะอาดโซฟางั้นล่ะนะนิ้ววิเศษแม่แค่ถูก็คราบหายไปยอดเยี่ยมนะครับ 1,500 กันแล้วถ้าแบบนี้นี่มาเจ้าโจรมานี่ก่อนแล้วก็คนนี้ฟึบฟึบโอ้โหอย่างรวดเร็วสุดยอดเจ้าเป็ดน้อยรอดตายกันอีกแล้วเฮ้ยด่านนี้อีกแล้วเอาละครับผมเราจะให้เจ้าสองคนนี้ไปตายก่อนแล้วก็มานี่ปึ๊บปึ๊บ เป็นด่านที่โคตรจะชิลมาให้เล่นบ่อยเหลือเกิน ถ้าเป็นแบบนี้นี่ขอล้อมรั้วแบบนี้นะครับ รับรองว่าเข้าไม่ถึงแน่นอน เฮ้ย จะเข้าทางไหนดีวะเนี่ย อุ้ยกินไม่ได้ 1,800 กันแล้ว เฮ้ย ใจเย็น โอ้โหต่อยแรง ต่อยแรง อย่าวิ่งพลาดสิครับ ได้โปรด อยู่ในความสงบด้วย เอ้ย เดี๋ยวก็โดนต่อยหน้าหรอก <laughs> เฮ้ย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 หมุนตัว ปับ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 นะ สุดยอด ท่าไม้ตายที่เรียนมาจากเมืองจีน พายุหมุนกังฟู เอาละ ตอนนี้ เฮ้ย ขึ้นบันได ด้านบนแบบนี้นะครับ มีขึ้นก็ต้องมีลง อะไรแบบนี้งั้นสินะ โอ้โห ทำความสะอาด ลิ้นชัก เฮ้ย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 คราบโคตรเยอะ เร็วเข้า เร็วเข้า ถูเข้าไป ปึ๊ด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  เมื่อไรจะเสร็จสิ้น โอ้โห ให้มันสะอาดแบบสุดยอดกันไปเลย เอาละได้เงิน 2,100 คราวนี้นะครับ ลงมาแบบนี้ก่อน แล้วก็ขึ้นมาทางนี้ อุ้ย เดินผิดทาง เร็วๆเร็วๆนั่นแหละ ขึ้นมา ช่วยข้าหน่อยเพื่อน ยอดเยี่ยมครับผม เลเวล 45 ผ่านแบบชิวๆเอ้ย แบบนี้อีกแล้ว เฮ้ย ถ้าแบบนี้นี่ ปั๊บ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  ล้อมประมาณนี้ น่าจะเพียงพอ เฮ้ย เข้าไปกินไม่ได้ โอ้โห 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 เฮ้ย หมุนตัว สวิง จ้า ปั๊บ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  เฮ้ย เฮ้ย มีแบบนี้ด้วย โยนลูกลับปี้ เฮ้ย ใจเย็น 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 โอ้โห โคตรจะโหด หมุนตัว เฮ้ย โดนต่อยหน้าแน่ ไม่ เลือดนี่ลดฮวบๆ เกือบแย่แล้วครับผม เอาละ เลเวล 48 แม่เอ้ย ใจเย็น ใจเย็น เอาไอ้นี่ขึ้นมาก่อน แล้วก็เอาไอ้นี่ขึ้นมา โอเคนะครับ จากนั้นก็เชื่อมประมาณนี้ ดูสิ ปั๊บปั๊บปั๊บ เรียบร้อย เฮ้ย ซับซ้อนอะไรขนาดนี้ โอ้โห ยังไม่จบ มา เอาประมาณแบบนี้นะครับ แม่ด่านนี้นี่เล่นง่ายๆ โอ้โห คราวนี้เป็นเก้าอี้ แล้วก็ค่อนข้างจะสกระปรกกันเลยทีเดียว แม่สกปรกยันล้อ สุดยอดครับผม เฮ้ย ด่านนี้อีกแล้ว แม่มันจะเล่นง่ายไปแล้วนะเพื่อน มา ประมาณแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บ เชื่อมต่อกัน เฮ้ย ขอเล่นเป็นด่านอื่นบ้างเถอะ เบื่อไอ้เป็ดตัวนี้แล้ว โอ้โห ถ้าแบบนี้นะครับ เราจะล้อมยังไงดี ก็ควรจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม ปั๊บปั๊บ เอ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เจ้าหมาป่าตัวนี้ มันกำลังจะเข้ามาในอาณาเขต ปั๊บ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  ได้อยู่ <laughs> โอ้โห ล้อมรั้วแบบว่าโคตรจะมีศิลปะ <laughs> มาแล้วเพื่อน หมุนตัว ปั๊บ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  อะไร อะไร โอ้ย เกือบโดน ข้าคือบอดี้การ์ดที่แข็งแกร่งที่สุด ไม่ โอ้ย ช่วยด้วย <laughs> โดนกระทืบยับตอนนี้ โอ้ย เลือด เฮ้ย เหลือนิดเดียว มาแล้วเพื่อน ปั๊บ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  ไม่ อย่าพึ่ง อย่าทำ <laughs> โอ้โห ด่านนี้อีกแล้ว แม่ท่าทางจะต้องขอเพียงเท่านี้ก่อน อ้าว โดนต่อยตายไปโถ โอเคนะครับผมก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าจะลับสมองได้พอสมควรนะครับเกมนี้สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นก็ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลย ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋นั่นเอง มา ในตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในเกมหน้านะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ